นกบิน ไม่มีรอย ปลาว่ายน้ำ ไม่มีรอย แต่แรงกระทำที่เราทำเอาไว้นั่นน่ะมีร่องมีร่องรอยร่องรอยแห่งการกระทำเข้าใจไหม นั่นคือเรื่องราวนั่นคือประวัติศาสตร์ที่เราได้ทำเอาไว้ถ้าเราทำสำเร็จปุ๊บโอ้โหมันคุยได้งั้นเนี่ยฝีมือฉันทำเอง เหมือนที่ผมสร้างระบบให้กับโรงงานต่างๆเนี่ยเราสามารถบอกกับเพื่อนๆได้ไงเนี่ยโรงงานเนี่ยเราเป็นคนเซ็ตนี่มันคือเรื่องราวแห่งการกระทำต้องถามว่าทุกวันเนี่ยชีวิตเรามีเรื่องเล่าอะไรให้กับคนรุ่นหลังได้ฟังครับมีไหม ทุกชีวิตมีเรื่องราวแห่งการกระทำต้องถามว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตมีเรื่องเล่าดีๆให้กับคนรุ่นหลังได้ฟังไหม มีเรื่องเล่าดีๆให้กับเพื่อนได้ฟังไหม มีเรื่องเล่าดีๆให้กับ คนรอบข้างได้ฟังไหม นกบินไม่มีรอยปลาว่ายน้ำไม่มีรอยแต่การกระทำของเรามันมีร่องรอยอยู่ มันมีร่องรอยอยู่จงใช้ชีวิตในวันนี้อย่างมีพลัง ก้าวต่อไปในวันข้างหน้า ใครที่ท้อแท้อยู่หรือว่าใครที่กำลังถดถอยใครกำลังใส่เกียร์ว่าง มันไม่ใช่ร่องรอยแห่งการกระทำแล้วครับอันนั้นเรากำลังยืนอยู่ปลักที่มันค่อนข้างจะจม การย่ำอยู่กับที่นะครับ จะทำให้พื้นที่ที่เราย่ำอยู่กับที่นั้นน่ะค่อยๆเละลงเละลงเละลงเรื่อยๆแล้วเราก็จะถดถอยถดถอยถดถอยครับ พลังในการทำงานน่ะมันจะต้องมีตลอดเวลานะ เพื่อ แรงบันดาลใจใหม่ๆในวันรุ่งขึ้น ในปีหน้าในปีนู้น มันจะไม่ถอยลงถ้าเรามีแรงบันดาลใจตลอดเวลาต้องเอาแรงบันดาลใจอย่างเต็มร้อยเนี่ยใส่ในชีวิตใส่งานแล้วเราจะรู้เลยครับว่า ชีวิตเราอ่ะมันเดินหน้าได้ตลอดเวลาจริงๆไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะเดินหน้าได้ตลอดเวลาจริงๆครับอายุก็ไม่เกี่ยวเลยความรู้ก็ไม่เกี่ยวด้วยนะว่าใครจบมาจากที่ไหนความรู้ก็ไม่เกี่ยว ผมทำงานผมก็ทำงานไม่ตรงกับสายที่เรียนมาผมทำผมจบนิเทศศาสตร์มาผมมาเป็นนักพูด เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ตรงกันเลยเห็นไหมครับ ประสบการณ์มันสำคัญยิ่งกว่า ความสามารถมันสำคัญยิ่งกว่าทัศนคติมันสำคัญยิ่งกว่า ดังนั้นนะครับเก็บเกี่ยวเรื่องราวที่เกิดขึ้นดีๆในวันนี้และวันพรุ่งนี้แล้วเดินหน้าต่อไปเราจะได้มีพลังใจในการดำเนินชีวิตต่อครับ